สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่ในเกม Pokemon Unite ครับวันนี้จะพาเล่นตัวบันกิรัสอีกสายหนึ่งนะอันนี้จะเป็นสายสุสานไส้ดูดนะครับก็เป็นอีกสายหนึ่งที่เล่นสนุกนะฮะก็อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะฮะ มาเลือกทันพอดีนะครับ อ่าเซตเลนก่อนแล้วกันผมขอเข้ากลางเพราะว่า เลเวลขึ้นโคตรช้านะครับ มันเปลี่ยนเลเวลช้าไงตัวบันกิรัสอะ ไอเทมที่ผมใส่ก็สามชิ้นนี้เลยนะ Buddy Barrier Muscle Band กับ ตัวแบบกันจุดอ่อนนะครับแล้วก็สายที่เล่นอย่างที่ผมบอกจะเล่นเป็น สาย อะไรวะ สุสานไส้ดูดอะแล้วก็ ที่เป็น Stone Edge นะครับ สายนี้ก็ทำ damage เถื่อนๆเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมนี่ชุดโคตรเท่นะครับเป็น skin นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวใกล้จะอัปเดต patch แล้วนะครับก็ เตรียมตัวกันให้ดีนะสำหรับ patch ใหม่นะครับโปเกมอนใหม่ด้วย แล้วก็มี map มาใหม่ด้วยนะครับเป็น map Sky Castle เนาะเป็นสุสานโบราณบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ มีบอสใหม่ด้วยนะผมทำคลิปไปแล้วนะไปไปดูกันได้ตัวอย่างนะครับ บอสใหม่เรคอซ่าโปเกมอนใหม่มีตระกูลเลจิโอ้โหเท่ๆทั้งนั้นนะฮะ ดีแล้วครับที่มีด่านใหม่จะได้แบบว่าแปลกตาดีนะฮะ ส่วนใหญ่ด่านพวกนี้มันจะไปอยู่ในพวก Quick Mode ใช่ไหม แต่คิดว่าอันนี้คงไม่ได้อยู่ Quick Mode ครับได้ข่าวแว่วๆมาว่าไม่มีในโหมด rank นะ แต่อย่าดูกันอีกทีนึงนะครับตอนอัปเดตมานะครับ แต่เป็นด่านสิบนาทีแน่นอนนะครับไม่ใช่ด่าน Quick Mode น่าจะเล่นในโหมดพวกอ่า โหมดปกติอะครับ มามาแล้วครับ บังกิรัสร่างเล็กๆครับอันนี้เป็นโยกิรัสนะครับไป เล่นสาย สุสานทรายดูดนะ <laughs> ชื่อภาษาจริงๆชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Sand Tomb นะครับผมพอมันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าสุสานทรายดูดนะครับ แล้วก็อีกท่านึงก็เป็น Stone Age มันจะเขียนว่าเป็นศิลาสักอย่างหนึ่ง เรียบร้อยเจ้าหมา นี่ครับสู้ไป สู้ไปเข้าป่าครับเพราะว่าโอ้โหกว่าจะวิวัฒนาการร่างเลเวลเก้าอ่ะแล้วก็กว่าจะได้ อ่าท่าสุดท้ายก็เลเวลเก้าเหมือนกันเนาะ ตอนแรกก็อย่างที่ผมบอกแหละแล้วผมคิดว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนเลเวลไง ที่ไหนได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ความเถื่อนยังยังโหดเหมือนเดิมนะครับบังกิรัส เป็นตัวอ่า all rounder ที่โจมตีโคตรแรงแล้วก็ถึกด้วยนะครับ โจมตีสี่ดาวอ่ะแล้วก็ ป้องกันสี่ดาวนี่ครับเรียบร้อย นี่ครับนี่ครับไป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  นี่ไงโดนดิ โดนครับ <laughs> มาแล้วศิลาพิฆาตนะครับ Stone Edge นะฮะ ท่านี้ครับก็จะสามารถโจมตีได้ถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ นี่ครับถ้าเราโจมตีระยะใกล้เนี่ยมันจะโจมตีแรงมากนะครับระยะประชิดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าไกลออกมาหน่อยมันจะเบาลงนะฮะ แต่สามารถอัดได้ซ้อนกันถึงสามครั้งด้วยนะครับ โคตรดีนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรอท่าสุสานทรายดูดก่อนนะครับมันจะทำการเปิดบัฟพายุทรายนะ ข้อดีของมันก็คือจะโจมตี เจาะเกราะนะครับสังเกตสีแล้วกัน นะครับ ถ้าเจาะเกราะเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะพลังที่มันโดนโจมตีอะนะครับ ถ้าเป็น critical มันจะขึ้นสัญลักษณ์มาจะมีสัญลักษณ์แบบอย่างเงี้ยติด critical เห็นไหมฮะถ้าโจมตีปกติมันจะไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบว่าเหลี่ยมๆอ่ะ เหมือนสายฟ้านะครับถ้ามีติด critical นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวรอได้ท่า Sand Tomb หรือสุสานทรายดูดก่อนนะครับ เฮ้ยมันกำลังตีไอ้นั่นอยู่เว้ย ตีบัฟฟอนอยู่ เร็ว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 ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ อึ๊บ อ่ะได้เว้ยเอ้ยไปก่อนแม่งเห็นเอ้ยแม่งรู้แล้วงานเข้าแล้ว แม่งเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เอ้ยโอ้โหโดนไม่น่ารอดโอ้ไม่มาสองตัวด้วย อย่า รอก่อนรอก่อนดีนะไอ้เอ้ยโอ้โหมาสามตัวข้างล่างอีก ดีนะเซราล่ามันเดินไม่ค่อยเร็วนะครับโอ้ยรอดเว้ย ถึงมันเดินตามทันผมก็จะปล่อยควันเชื่องช้าใส่มัน ข้างล่างมีลูคาริโอตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับเข้าประจำตำแหน่งก่อนเฮ้ยโอ้โหสวนกันสวนกันเฮ้ยมันจะไปดังมันจะไปดัง เฮ้ยมันดังแล้วโอ้โหไม่ทันแล้ว โอ้โหยี่สิบเลย ไปไหนเพื่อนไปไหนเอ้ยโอ้โหมันมาหลายตัวเฮ้ยอ้าว เอ้ยโอ้โหงานเข้าแล้วครับ โกดด้องครับโกดด้อง อืม ตีครับโดนไปดิศิลาพิฆาตเอ้ยลืมลืมโอ้โหมัวแต่ไม่ไม่ได้มอง เอ้ยโอ้โหโดนครับเรียบร้อยศิลาพิฆาต เอ้ยไม่ตายว่ะ เอ้ยได้อยู่เอ้ยไม่ไหวไม่รอด <laughs> ไอ้ไม่รอดว่ะเอามาโจ เอามาโจนายมาช้าไป นายมาช้าเกินไป <laughs> ไม่ทันได้ดูเรา เฮ้ยเก็บหลุมปะปะก่อน หลุมปะปะเหรอครับหลุมปะปะนี่ครับเจอไว้ ศิลาพิฆาตโอ้โห เล่นตั้งนานเพิ่งเลเวลเจ็ดอะคิดดูแล้วกัน <laughs> ไม่ขึ้นสักทีนะฮะ ผมต้องใส่ อี เอ็กซ์ พี แชร์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> มา อันนี้จะเป็นสายที่สองนะครับ สายแรกผมพาไปเล่นแล้วจะเป็นสาย Ancient Power นะ เป็น พลังโบราณนะครับ สายนั้นแรงอยู่นะ สายนี้ก็แรงนะครับ สายนี้เป็นสายแบบโจมตีพายุทรายหินนะพวกนี้เนาะ เพราะว่าบันกิรัสเป็นธาตุหินอยู่แล้ว เร็ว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  เก็บเจ้าปุกเจ้ากุ้งนี้ก่อน สวยสวยครับ กระทืบ ภายในสามครั้งอะไรก็ตายนะครับ มันลงมาแล้ว มันเอ้ยไปไหนวะ เอาหายไปแล้ว เอ้า เฮ้ย โอ้โห แอบต่อยอยู่ แอบต่อยอยู่ เดี๋ยวอ้อมก่อน อ้อมโลก อ้อมโลกไปชูด อ้าว โล่งๆครับ ทางสะดวก จัดไปอีกสิบเรียบร้อย โอ้โห ได้ชูดสองครั้งเอง อ้าว ช่วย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 กัน อ้าว มาแล้วครับ สุสานไส้ดูดกับอยู่ในมูฟครับ เราเปลี่ยนร่างด้วยครับ มาพร้อมกันสามเลยครับ ทีนวัน มา จัดไปทีนึง นี่ไง อัลติเมท นี่โดนดิ โอ้โห โคตรแรง โคตรแรงครับ โอ้โห โคตรแรงบอกแค่นี้ โอ้โห มา ดังมาเลยเพื่อน มาดิเก่งคงอะมาดิครับ ยังไง สุสานไส้ดูดเนี่ย มันจะปล่อยพายุทรายนะครับ เนี่ยเห็นไหมโดนเจาะทะลุเจาะเกราะเห็นไหมครับ เป็นพลังสีขาวเห็นไหม โดน damage เป็นสีขาวครับ เฮ้ย โอ้โห โดนดาวกระจายใส่ครับ แล้วก็ท่านี้ครับ สามารถกดซ้อนกันได้สองครั้ง ครั้งแรกจะเป็น damage ใช่ไหมครับ ครั้งที่สองอ่า มันจะเป็นดึงเข้ามา ดึงเข้ามา มันจะเอาทรายดูดเข้ามาครับ แล้วก็ให้เรามาโจมตีต่อนะครับ โคตรแรงนะครับ คือวิธีใช้ combo ท่านี้ก็คือเราปล่อยสุสานไส้ดูดก่อน แล้วก็ตามด้วยศิลาพิฆาตนะครับ โอ้โห ไม่ทันแล้ว นี่ไงเรียบร้อยครับ นี่ โดนไปดิ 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 เรียบร้อยครับ โอ้โห โคตรแรงบอกเลยเนี่ย ท่านี้ก็แรงครับ คือมันเป็นท่านัวๆ จะบอกว่าไงเดีย เขาเรียกว่าท่านี้มันใช้ตอนอยู่ อยู่ดงเท้าอ่ะ <laughs> ถ้าพูดแบบไพเราะสุภาพอ่ะ อยู่ในดงเท้าอ่ะ โดนลุมสักสามสี่ตัว แล้วใช้ท่าเนี้ย เอาตัวรอดได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันจะโดน damage เราด้วย เฮ้ย โอ้โห ใครมันเปิด เฮ้ย โอ้โห แม่งเปิด warp มา บ้าเอ้ย แม่งเอาเต่าไปแล้ว โอ้โห ไม่ทันละ ไม่ทันละ เอ้ย โอ้โห ตึน มึนอีก มึนอีก อ่า มาดิครับ มาดิครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วนี่ มันโดนแล้ว มา ไปไหนฮูป้า เดี๋ยวเหอะ ให้เพื่อนเก็บไปก่อน เมื่อกี้จะเล่นตัวข้างบน สามสิบสามครับ มา เร็วๆ มันกำลังนัวกันอยู่ เอ้ย เราด้วย ขอ เอ้ย โอ้โห หมายเฮ้ย นี่ไง โดนไปดิ โดนไปดิ ยังไงล่ะครับ ยังไงดาเน่ มานะ เฮ้ย ไม่ได้ โอ้โห ไม่มี ตัวเก่งโคงาอยู่ครับ โอ้โห จะตายแล้ว ทันไหมเนี่ย เข้าวาร์ปไปก่อน เอ้ย ทันไหม โอ้ ทันอยู่ครับ กลับบ้าน กลับบ้านมา เอาใหม่ โอ้โห เมื่อกี้เสียดายมากนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ บนดีกว่า เสียดายอ่ะ เมื่อกี้ โอ้โห เกือบเก็บได้ครับฟูกิบานะโอ้โหอันนั้นมันมาช่วยพอมันมาช่วยก่อนครับไอ เก่งคงงานะนี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหโดน damage รัวๆเลยอ่ะดูดิ มันไม่ใช่ว่า damage คือ damage มันขึ้นหลักสิบหลักร้อยก็จริงแต่มันมันรัวๆไง เฮ้ยโอ้โหเจอโจทย์อีกแล้ว โอ้โหสองตัวตายครับโดนลุมนี่เอาดิเอาดิ ไหนๆก็ไหนๆละเฮ้ยโอ้โหแม่งแยกล่างมาดิตามมาปะล่ะตามมาเปล่า ตามมาเปล่า จะให้เพื่อนจัดการครับ นี่ครับนางนกต่อนางนกต่อรอดปะล่ะตัวตัวไม่รอดอยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหมีฮูป้ามาช่วย ยังไงโอ้โหไม่รอด เกงคูงามันโจมตีแรงครับโอ้โห แล้วเร็วด้วยไง เป็นตัวที่โจมตีแบบปกติก็เร็วอ่ะ เป็น basic attack ก็กินขาดบอกแค่นี้นะฮะแต่ตัวมันบางเฉยๆแหละนะครับถ้าเกิดเมื่อกี้เราบวกได้ก็จะจบเหมือนกัน ไป เฮ้ยโอ้โหเหรียญเพียบเลย เหรียญเหรียญเหรียญหวัดดีหวัดดีเจ้าบัฟฟอนนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายบอกแค่นี้โดนแค่โดน damage ก็ด้องอ่ะเฮ้ยเอ้ยอะไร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  อะไรไปไหนอะครับตัวตัวปะล่ะโอ้โหแม่งหนีเร็วอะแม่งไหว เราเดินช้าไง โอ้เสียดาย เสียดายครับมาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมาแล้วทันเดอร์เกิดแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหมันลุมกันอยู่ตรงกลาง ยังไงอะ ยังไง เฮ้ยมันลุมกันอยู่ตรงกลางเร็ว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  เร็ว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 อุ้ยโอ้โหกำลังซัดกันนัวใช่ปะซัดกันอยู่นี่ ทันเดอร์ยังไม่ตายด้วยแต่ว่าทางหน้าเราอ้าวเรียบร้อยครับ เฮ้ยเราได้เว้ย ใช่ปะ เฮ้ยเราได้จริงด้วยครับโอ้โหแจ่มเลยนี่ครับโอ้โห แจ่มเลยครับ แจ่มเลยนี่โดนไปดีโอ้โหโคตรแรงอ่ะ นี่ครับสุสานไซดูดนะครับเปิดไปก่อนแล้วตามด้วย Stone Edge ครับแป๊บเดียวนะครับเลือดเยอะก็ไม่รอดบอกแค่นี้ โอ้โห ใครเข้ามาใกล้ก็โดนอ่ะ ท่าแม่ง คือค่ามันคล้ายๆท่าแรกแหละคล้ายๆ Ancient Power แหละนะฮะ แต่ว่าท่านี้มันวงกว้างกว่านะ มาดิครับมาดิครับ นี่มากินบุฟเฟ่กันมากินบุฟเฟ่กันไปไหนครับลูคาริโอมากินบุฟเฟ่กันเข้ามาดิเข้ามาดิเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้แหละมาดิ ยืนอยู่ตรงนี้แหละครับเข้ามาดิเข้ามาดิยังไงล่ะ <laughs> ตัวแตกเลยเว้ย เมื่อกี้ตัวแตกครับตัวแตกไปหนึ่งเอ้ยมันเข้า warp ไปแล้ว ลูคาริโอเอาเพื่อนเพื่อนมึงเรียกไปแล้วไม่ไปอ่ะ ไม่ไปล่ะครับยังไงยังไง ยังไงอะโดน damage ไปดิยังไง เฮ้ยเอ้ยไม่รอดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ยังไงอะไปที่ไหนไม่กลัว นี่แหละ สุสานไส้ดูดเดี๋ยวจับดูดให้หมด นี่ไงไปดิ เก็บเก็บ damage ก่อนอ่าสี่หูหายไปเยอะเลยเมื่อกี้ เราหายไปเยอะโอเคครับนำอยู่ป้อมหนึ่งครับ พอได้อยู่พอได้อยู่มายังไง เรียบร้อยอ่าเหลือลูกป่าตัวเดียว เดี๋ยวขอดังอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ย หมดเวลาเหลือสิบวิทันไหมทันอยู่ไปสิบห้าแต้ม เร็วๆคูณสอง สามสิบทันไหม ไม่ทันแล้วโอ้โหไม่ทันครับเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยอ่ะโอเคเรามาลุ้นกันว่าชนะหรือแพ้ ลุ้นอีกแล้วนะฮะสูสีเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะชนะอยู่นะเพราะว่าป้อมเราเหลือด้วยแล้วเราก็โจมตีตลอดเวลาด้วยนะฮะ อุ้ยสายนี้ใช้ได้นะทำ damage รัวๆค่อนข้างดีนะครับ โอ้โหเจ็ดร้อยสี่ร้อยครับ อ่าร้อยเจ็ดสิบสี่อุ้ยแต้มเยอะสุดครับแต่ไม่ได้ เอ็ม วี พี เนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ช่วยใคร อ่ะโอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับอีกสายหนึ่งของตัวบันกิรัสนะสายนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะอ่ะโอเคก็ก่อนจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ